แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลองทำเค้กไข่ขาวหรือว่าเค้กปุยเมฆนะคะ สูตรนี้ไม่ใส่แป้ง เราก็จะใช้ไข่ไก่ประมาณสักเบอร์หนึ่งนะคะเพื่อนสองฟองให้เรานำมาแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันก่อนนะคะ จากนั้นเราจะเอาชามไข่ขาวพร้อมกับตะกร้อมือเนี่ยนะคะนำไปแช่เย็นนะคะ เพื่อให้ชามมันเย็นไข่เย็นอุปกรณ์เย็นมันก็จะทำให้เราตีได้ฟูได้ง่ายขึ้น จากนั้นก็ไปเตรียมน้ำตาลค่ะ วันนี้ใช้เป็นน้ำตาลอยู่สองอย่างนะ ก็จะเป็นอีลิทกับหล่อฮั่งก๊วยนะคะ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ สำหรับไข่ขาวที่เราแช่เย็นนะคะ เราก็ใช้เวลาประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาที เอาแค่พอมันเย็นเนาะ จากนั้นเราก็เอาออกมาเติมน้ำมะนาวสักประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็เริ่มตีได้เลยค่ะ พอมันเริ่มเป็นฟองๆ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปสักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ตามด้วยกลิ่นกล้วยหอมแล้วก็กลิ่นวานิลา เพื่อลดกลิ่นคาวของไข่นั่นเอง เคยทำแล้วไม่ใส่คือมันคาวมากนะคะ แนะนำว่าให้ใส่จะดีกว่านะคะ จากนั้นก็ตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอมันฟูมาอีกระดับหนึ่งก็ใส่น้ำตาลส่วนที่เหลือนะคะ จากนั้นก็ตีต่อไปจนมันตั้งยอดค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ตักใส่ถาดที่รองด้วยกระดาษไขนะคะ จัดรูปทรงได้ตามชอบเลยเนาะ อย่าลืมวอร์มเตาอบไว้รอด้วยนะคะ ไฟที่ใช้ก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ก็ใช้ไฟเท่ากับหม้อทอดได้เลยนะคะ หม้อทอดก็ใช้อุณหภูมิประมาณนี้แหละ จากนั้นนะคะก็ปัดปาดให้มันเป็นรูปคล้ายๆเค้กนิดนึงนะคะ จากนั้นนำเข้าเตาอบประมาณสัก สิบ นาที เราเปิดไฟบนล่างนะ พอมันครบ สิบ นาทีแล้วเราก็นำออกมาโรยด้วยอัลมอนด์สไลด์นะคะ ที่เราไม่ใส่ตอนแรกเพราะว่ากว่าที่ไข่มันจะสุกเนี่ยมันจะทำให้อัลมอนด์ของเรามันไหม้ก่อนนั่นเอง แต่ว่าถ้าใครใช้อัลมอนด์เม็ดใหญ่ๆนะคะ หนาๆหน่อยก็อาจจะใส่ตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็ได้ จากนั้นอบต่อเลยค่ะ ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ คือถ้าอบต่อนี่อัลมอนด์มันจะไหม้แล้วเนาะ เราลองใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มนะคะ มันจะมีเศษไข่ขาวติดขึ้นมานิดหน่อยนะ เราว่าข้างในอาจจะมีความฉ่ำอยู่เล็กน้อยนะ เราว่าเดี๋ยวเราบิให้ดูเลยค่ะ ก็โอเคอยู่นะ ดูอย่างนี้นะคะ ก็ได้อยู่ แต่ว่าพอเราบีบเข้าไปอีกส่วนลึกข้างใน เรารู้สึกว่ามันมีความฉ่ำเล็กน้อยค่ะ เราก็เลยอยากจะอบต่อ เราก็เลยผ่าครึ่งนะคะ คือจะเอาไปอบแค่ไฟบนอย่างเดียว อยากจะรู้ว่ามันจะสุกระดับไหนนะคะ นี่ค่ะ ผ่าแบบนี้เลย แล้วก็อบประมาณสักห้านาที ใช้แค่ไฟบนนะคะ อบออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่เราบีดูข้างในยังมีความรู้สึกว่า มันก็จะเป็นฉ่ำนิดๆนะ ส่วนตัวรู้สึกว่ารสชาติไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เห็นบางสูตรเขาจะใส่เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าใส่เข้าไปแล้วมันจะอร่อยเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าถ้ากินแบบที่เราทำในสูตรนี้นะคะ กินแบบไม่ได้กินกับอะไรเลยนะ เรามีความรู้สึกว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะ